มีใครกำลังมองหา Co-working space เจ๋งๆ แถวมหิดลศาลายาอยู่หรือเปล่าครับ ตอนนี้นะครับเรามาอยู่ที่ Max Space นะครับ ซึ่งข้างล่างเนี่ยก็จะมี Coffee World แล้วก็ที่นี่คือ PT Max Park Salaya ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Co-working space ของที่นี่นะฮะ เราจะเจอกับตรงนี้นี่จะเป็น pod ที่เราสามารถมา นั่งทำงานหรือว่ามาชาร์จแบตหรือว่า มาใช้งานพื้นที่ตรงนี้นะครับ ได้อย่าง เต็มที่เลย นี่จะมีโต๊ะเล็กอย่างนี้ให้ด้วย ก็จะมีแบบนี้เป็นห้องประชุมเล็กๆนะฮะ เท่มาก เฮ้ยแต่เสียงจะก้องนิดนึง แต่ไม่เป็นไร แต่ตรงนี้มีปลั๊กให้แบบเพียบพร้อมมากเลยครับ นี่เดินมาฝั่งนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่เราสามารถมา จอยนั่งกับเพื่อนหรือว่าจะนั่งคนเดียวก็ได้ เช่นกัน แล้วก็ตรงนี้ก็จะมี ที่นั่งคนเดียว ใช่สำหรับคนที่มาคนเดียว ตรงนี้เรายังมี บอร์ดเกมที่เราสามารถไปหยิบ มาหยิบนะครับเราก็ไปเล่นกับเพื่อนได้อีกด้วยนี่เจ๋งมาก มีให้เยอะมากด้วย ต่อไปเรามาดูข้างนอกกัน ตรงนี้นี่เป็นในส่วนของที่นั่งเล่นนะฮะ ที่นั่งเล่นตรงนี้ มีพื้นที่มากมายนะฮะที่เรา มาดื่มด่ำ หรือว่ามาทำงานร่วมกันกับเพื่อนที่นี่ได้ แล้วก็ตรงนี้เป็นของที่ปริ้นนะครับของ Double A เผื่อเราอยากปริ้นงานเร่งด่วนอะไรที่นี่ ไม่เพียงเท่านั้นนะครับนี่ เขามี free snack ด้วยเจ๋งมาก ตรงนี้จะเป็นธัญพืชนะครับแล้วก็จะเป็นขาไก่ เรากิน snack มาแล้วเราก็อยากได้เครื่องดื่มใช่ไหมครับ ที่นี่ก็จะมีตัวบาร์กาแฟนะครับ แล้วก็น้ำนะครับ ดูว่าถ้าใครไม่ชอบกาแฟดำตรงนี้เราก็สามารถเลือกเป็นกาแฟซองได้นะครับ นี่มีชาด้วยนี่มีหลายแบบเลย แล้วก็ตรงนี้จะเป็น reception นะครับ ที่เรา สามารถ มาติดต่อหรือว่ามาสอบถามข้อมูลอะไรเพิ่มเติมได้ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ การที่จะเข้ามาใช้พื้นที่แห่งนี้เราต้องมี บัตร PT Max เพื่อที่จะเข้าใช้งานตรงนี้ได้เดี๋ยวไปดูห้องน้ำดีกว่า ตรงนี้เขามีห้องน้ำในตัวเลยนะ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวดูว่ามีคนใช้ไหม โอเค ไม่มี อันนี้ห้องน้ำชายจะเป็นแบบนี้นะเดี๋ยวเข้าไปดูตรงนี้เลยก็ได้ เฮ้ย ที่นี่มีที่ฉี่ด้วย โอเค ต่อไปเดิน เข้ามาฝั่งนี้ เราจะเจอกับห้องประชุมนะครับ ตรงนี้ก็จะ เป็น working space นะครับ จะเป็นห้องประชุมที่เราสามารถเข้ามาได้นะครับ ที่มันจะมี2ห้อง เดี๋ยวเรามาดูห้องนี้กัน โอ้ที่จริงมีคนจองไว้ แต่เราไม่เป็นไร นี่ก็จะเป็นพื้นที่แบบนี้เลย ได้วิวตรงนี้ด้วย เจ๋งมาก ตรงนี้ก็จะมีแอร์ด้วยครับ ที่สำคัญเลยตรงนี้จะมีตัวฉากกั้นที่กั้นระหว่าง2ห้องนี้นะครับ ซึ่งมันดีตรงที่ว่าเราสามารถเปิดฉากกั้นเนี่ยออกมา แล้วก็สามารถทำให้โต๊ะเนี่ยมันยาวขึ้น เพื่อเพิ่มความกว้างของห้องได้มากขึ้นด้วยครับ เนี่ยอย่างตอนนี้เราก็ปิดแบ่งไว้ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้เยอะถึงขนาดนั้นครับ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูข้างล่างกันมั่ง ก่อนลงนี่ ตรงนี้เป็นกิมมิคที่สวยมากเลยฮะลองมา pan ตรงนี้ดู pan ลงดูข้างล่างเลยลองดูข้างล่างด้วย ข้างล่างสวยมากนั่นคือ Coffee World นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ Double Volume นะครับทำให้เรารู้สึกโอ่โถงในการเข้ามาใช้งานที่นี่มากขึ้นทำให้ ไอเดียเนี่ยมันปลอดโปร่งนะฮะทำให้เรา รู้สึกว่าไม่ตันนะครับ นี่มาตรงนี้ ก็จะเจอกับ Coffee World ข้างหลังเรานี้ก็จะเป็น แผนที่โลกนะฮะที่ทำให้รู้สึกว่าเนี่ยเรามาอยู่ในพื้นที่ของ Coffee World แล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นบาร์นะครับ นี่ เป็นบาร์ที่เรามาสามารถมาสั่งแคชเชียร์ครับมาดูเขากำลังทำกาแฟแบบ สดๆให้ดูเลย แล้วตรงนี้ก็จะเป็นที่ drip coffee ด้วย เราสามารถมานั่งบาร์ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาดูเขาทำกาแฟได้อย่างแบบ มีความ specialty แล้วก็ ดื่มด่ำประสบการณ์ของการดื่มกาแฟนะครับ ที่ดี ระดับโลกนะครับ ที่นี่นะครับ ที่Coffee World ที่ PT Max Park ศาลายาเดี๋ยวไปดูข้างนอกกันนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ข้างนอกกันแล้ว โอ้ ตรงนี้นี่ถ้าใครหาที่ไม่เจอนะฮะ เจอแมคโดนัลล์ก็จะเจอ Coffee World ตรงนี้เลย นี่ เรียกได้ว่าพื้นที่จอดรถเนี่ยมีให้พอเยอะมากเลยครับ แล้วตรงนู้นก็มีห้องน้ำใหญ่อีก มีตู้ ATM แล้วก็มี เขาเรียกไง ร้านค้าอีกมากมายเลยครับ ที่ไม่ใช่เพียงแค่ตัวของตัว Coffee World หรือ Co-working Space ตรงนี้นะครับ ก็สามารถมาใช้งานกันได้ที่PT Max Park ศาลายากันเลยนะครับ